อยู่เดี๋ยวเฝ้า
สวัสดีพี่น้อง FC
บ่มีการอีฟดอกเขาถ่ายคลิปแล้ว
นะครับ
ฟังเอื่อยเด้อ
ช่องต้นวิมลชัยลำเพลิน Official ครับ
เอื่อยไปตลอดแต่ว่าบ่เคยเห็นน้อง
ที่ละเตยล่าแล้วก็
เคยเห็นแต่ไอออฟอ๋อเคยเห็นแต่น้องออฟ น้องออฟลำโพง คนหำน้อย
ว้าว
เอาบ่
จังสันเหลือหมูรีพระเอกหนู
เอา บ่หยอกก็ซื้อบ่หยอกบ่หยอกเลยซื้อ
เจอกันเจอกันเย็นนี้นะคะ
แล้วพอกันได้
อ้าว
บ้านนี้ยังก่อหือชุมแพนี่
เจ้าไปน้ำจ้าบดอนหัน
บ้านดอนหัน
อยู่บ้านดอนหันจ้าดอนหันโอ้
อันนี้บ้านหัน
ตำบลชุมแพอำเภอชุมแพโอ้ยของกันนึกว่าจะเจ้าเสีย
ตำบลชุมแพอำเภอชุมแพ
ให้ตอนได้จุบมาก่อนได้ไหม
จังหวัดชุมจังหวัดขอนแก่น
จังหวัดชุมแพ
ไม่ได้หรอ เอาเถอะ
ความน่ารักของหญิงนะครับ ได้เลยครับ FC ขี้ตมหลายหลายพี่น้องฝนตกลิ้นอยู่เบิดคืนแล้วโลดโอ้ยเสียดายคนบักหลายหนึ่งคันฝนบ่ตกไหลคนเนาะ คนก็สิอยู่หลายอยู่พี่น้องนะว่าฝนตก แห้งล่ะลิ้นแห้งนะครับเปียกไปแล้วครับใครบ่ได้เอาห่มมาเพิ่นก็กลับ นะครับ
เอื้อยให้
แล้วก็ เพื่อสิ เศร้ากันโอ้ย
พ่อกันพ่อกันนะคะเด้อ
บ๊ายบายครับ
เดินทางปลอดภัยด้วยค่ะเดินทางปลอดภัยทุกคน
อันแฟ่สั่นเกือบโบกกลับมาอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า
เกือบอีบูด ขี้ตมหลายโพหลังเวที ข้างในครับ ใส่เกือบบูดนี่แหละมันยังค่อยย่างสำบาย
พระเอกหมอลำคือมาเป็นคอนวอยเนาะบัดนี้เนาะ
พระเอกคนดังตัวนี้ไหม
พระเอกคนดังได้ดีค่ะ
พระเอกคนดังตัวนี้
ดังไฟบอก
โอ้โห ดังไฟ
เพิ่นเอิ้นเฮาพ่อ
มุกล่อหลายเนาะ
ได้อ้ายเฮาบ่ยอม
มุกล่อหลายแต่มาเอื้อนพ่อเนี่ยบ่ถือกล้องวะ
พอหักพอหัก
โอ้พ่อฮักความ ไม่หยังเย็ก
นี่แหละน้ำสิ่งแบบใด
อ๋อซ้อมเต้นให้น้องเบิ่งสิ
พี่ร้องน้องเต้น
อะไรพี่น้องนะครับ โอ้ย จืนคักจืนแหน่เด้อพี่น้องหลังเวที ก็ล่ะกีฬาใส่บุญเหล่ายางย่างของเลย โอ้ย
ของพี่บอเป็นจังไดจ้า
โอ้ย
พี่บอกกับใส่บุญคือกัน
โอ้ยบูดแบบนี้ก็บ่ไหวเด้ โอ้ยบูดแบบนี้ก็โอ้ยบ่ไหวเด้บูดแบบนี้ ใครดอกมือแรง เฮาเดินทางวัน300โลนะมือแรงก็ได้
อ่ะบ่ฮอดค่ะ ประมาณ270
270
เต้ยลา
โอ้ทา
เออโอ้
ยูทูบเบอร์
โอ้สวัสดีครับ ไม่ได้เขา
ว่าสิไป ว่าสิไปทางหน้ามันเละแฮงแนมเบิ่งเลยบ่ได้ไป
โอ้ได้เข้าช่องพ่อเอกแล้วบาดนี้ เออ
เละอีหลีเลยครับ
เขาได้ไปอยู่นะ
เรื่องหยัง
บ่ว่าสิย่างไปทางหน้าว่า
เขาได้ถ่ายอยู่
ว่า
บ่มีรองเท้าบูทหน่อย
มันจืนอีหลี จืนบักคักเลย
แต่ว่าเพิ่นก็ยังอยู่ฮอดแจ้งอยู่เนาะ คนเบิ่ง
อยู่หลายอยู่เด้พ่อเอก
คนเบิ่งก็ยังเบิ่งหลายอยู่
อยู่หลายอยู่เด้
ฮอดแจ้ง
แม่น
บ่ตกบ่เท
เออเมื่อคืนมันก็ตกคักตกแน่เนาะ มันก็ตกบ่แห้งแต่มันลิ้นนั่น
จะได้รถคันใหญ่ๆมันสิได้
มันเองลิ้นนี่คันนี้จังได้สิออกได้นี่
นั่นแหล้วมันหนัก
เบิ่งพี่น้อง อันคันนี้แหม จะได้สิออกได้บ่นี่แม่พี่น้อง รถปั่นไฟ บูเข้ามาเลยตัวนี้ มึงต้องให้มันลมที่แรกแล้วฝนมาตกใส่อีกบัดพี่น้อง จังเลย เบิ่งสภาพด้านหลังเวทีครับ รองเท้านี่ขาวๆนี่ เตะเบิด เบิ่ง หน้าเวทีแห่งจังกว่านี้พี่น้อง เอ้ยแจ้งสว่าง นะครับ สู้วันถัดไปวันต่อไปเราก็สู้ มันสอดแยงคือเก่านะครับ มื้อนี้เรียนเป็นผาแดงคือเก่าพี่น้องครับ ออฟไปงานนะครับผม วันนี้ผาแดงวันที่2ที่เล่นแท่นนะครับ มื้อแรงออกมาบ่พุ่นนี่ นะครับออกมาก็สิเล่นแท่นคือเก่าไปเรื่อยๆ นะครับจนกว่างานออฟสิเคลียร์แล้วนะครับ ผมก็ เมื่อได้ออกมาผมก็เล่นเป็นพ่อพญาขอมนะครับ เมื่อคืนผาแดงผ่านไปดีบ่ลืมครับ ผ่านไปดีนะครับแล้วก็เมื่อคืนรู้สึกว่าจะทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากนะครับค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ไม่ได้ย่องเจ้าของนี่ครับเฮ็ด นะครับเพราะอีนะครับหรือว่าเมื่อคืนเจ้าของนี่ ตั้งสติก่อนสิล่ำ <laughs> แล้วก็ เฮ็ดให้เต็มที่นะครับมันก็เลยก็เกิดการผิดพลาดได้หน่อยนะครับเมื่อคืนก็บ่มีการผิดพลาดเลยนะครับ มื้อแรกไปพอกันอยู่ บ้านโนนทัน ตำบลชุมแพอำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นนะครับบ่ไกลกันจากหมองนี้นะครับ หมองนี้ห่างหมองนี้ประมาณ27 กิโล นะครับบ่ไกลครับ คือสิฮอดแตะเช้าได้นอนแตะเช้าเลย หรืออาจสิบ่นอนอาจจะถ่ายคลิปก็ได้ ถามพ่อเอกก่อน พ่อเอกเขา อยู่หน้าอยู่บ้านงามบ่
โอ้ยล่มเบิดแล้ว
งามจนล่มไหม
มันงามแฮงมัน <laughs> ล่มฟ้าหน่อยๆล่มแจบเลย
นี่
ล่มหลายงานอยู่
ล่มแบบหลายเลย มันสูงแล้วบ่
ล่มเลย สูงแล้วมันกำลังสอดห่วง
โอ้ตั้งท้องสอดห่วงแล้ว
แม่น
โอ้
ล่มมาล่มพอดีเลยเขามันงามมันล่ม
ปีนี้เขางามน้ำไม่น้ำมันน้ำไหลแต่หัวปี
น้ำบ่ขาดเลย
บ้านปุ๋ยเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วอีกจังน้อยก็
เดี๋ยวจั่ว
เดือนหน้าก็เกี่ยวบ่เกินกลางเดือนหน้า
เจ้านายก็ได้หาปลาขวัญอีกแล้วตอนนี้
โอ้ยปลาเลี้ยงลูก
ปลาเลี้ยงรุด
ปลา ซื้อปลานิลมาปล่อยไว้
เอ้ารุดหลายบ่ น้ำมันล้นบ่
แม่นหมดสิรุดหลายอยู่ดอกเกือบเบิดมันอยู่ใน
แต่มันก็อยู่ในไหหน้าล่ะ
มันอยู่ในหน้าน่ะแต่ว่าเอาแค่ขันไว้นะมันอยู่รถอะ
อ๋อ
ในหน้า
ตัวหาดีไหมหาน้ำไหหน้าบัดนี้ไหม
ที่บ่เห็นที่เขามันหง
<laughs> เปิดหาหมองน้ำที่มัน คอนๆ มันสิคอนให้บ่ล่ะปีนี้
มองได้มันขอดบ่ฮู้เด้น้ำหา
น้ำมาเอา ฝ้าคือเป็นยางแท้ล่ะมื้อนี้ เบิ่ง
ไปอยู่
พายุเข้า 3-4 มื้อนี่ล่ะ
คือว่าอยู่
นะครับหมู่บ้านแล่นออกจากบ้านแพงแห้งว่าซั่น ขอนแก่นมื้อคืนนี่มื้อคืนอยู่ขอนแก่นแห้งว่าซั่น มันยังพัดมาหาเฮานี่ ลิ้นอยู่เบิดคืนเด้อพี่น้อง คนลิ้นอยู่เบิดคืน <laughs> มื้อนี้27โล บ่ไกลบ่ไกล
7 โลบ่ไกล ใกล้ที่สุดแล้วล่ะ
ใกล้สุดอยู่ปีบางหันเด้เอาลำ12โล อยู่หนองคายไหม
ใกล้สุด
เอ้ยเนาะจำได้บ่12โล มือเขาไปอั่นลำเพิ่นโชว์ยกเลิก เห็นบ่มือนั่นละ
แม่น
เห็นมือนั่นละ มือเขาไปวงแรกวงเฮาแล้วก็ลำเพิ่นโชว์บ่ได้เล่นซับ มือนั้นใกล้สุดแล้ว12โล ไปละไปถอดชุดแล้วถอดหูดที่ผม <laughs> ใส่บ่เอกอยู่
แล้วล่ะมันพูดจังได
ไปหูดมองลงหันละ
โอ้ยอันสูตรอยู่งั้น ใส่บ่ได้แหม
อันชุดสีใด
สีเหลือง
อันที่เจ้าใส่เห็นก็เท่นนั่นน่ะใส่บ่ได้บ่
บ่มันหูสิบ่ได้
อัน หูดสิบ่ได้โอ้เห็นใส่เฮ็ดเหรียญพอพญาอยู่ โอ้สุนันหูดบ่ได้เลย นิด
ว่าสิว่าหูได้ว่าสิเอาใส่เพชรอยู่หูบ่ได้ แก้ได้บ่บ่ฮู้
มันออกขยายออกได้เด้ช่วงบ่แม่นเอาออกได้
บ่ได้ก็เลยบ่เฮ็ดเลย
ที่เขาหยิบมันบางนี้น่ะเอาออกได้นี่ ทางละอันทางละ
บ่ได้ใส่บ่ได้ก็เลยบ่ได้เฮ็ดเลย
ทางละคือ
บ่ได้ที่แรกว่าสิเอามาใส่เพชรใส่หยังอยู่
ใส่วันที่30นี่ไหม
โอ้ยใส่บ่ได้ ใส่บ่ได้ ใส่ได้ใส่แล้ว
ลองขยายออกเบิ่ง วันที่30นี่
โอ้ยสิทันบ่
โอ้มันต้องยิบเนาะโอ้ยผู้ยิบมันยิบเข้าเดียวละคันผู้ยิบเป็น
อันนี้ก็หยิบ
มือเดียว เอาไปพอกันอยู่บุญบ้านพ่อเอก
ครับ
นะครับ
30ครับ
30
ตุลาคมนี้
สีหอดนี่นะครับบุญกฐิน
ครับ
นะครับจัดทุกปีเลยเนาะ
จัด อีกปีหนึ่งจัด3 ปีปีนี้ปีที่2
อ๋อจัด3 ปีต่อกันทุกวันที่30บอก
ปีหน้า บอ
คือแล้วแต่ว่าคิวว่าง
แล้วแต่มันอยู่ในห่วงกฐินนะ
อ๋อเดี๋ยวดูห้องเดี๋ยวกินคิวว่างเนาะ
แม่น
แต่ว่าก็จองไว้คือเก่า
ปีหน้าก็
ปีหน้า
ปีหน้าน่าจะ30 หรือ31นี่แหละที่ต้องไว้จำบ่ได้
อ๋อครับ อันขาย
ปีหน้านี่มันถือวันเสาร์อยู่
บัตรขายได้หลายปานใดแล้ว การกุศล
ขาย บ่ทันหลายปานใดประมาณ1,000 ใบ
พันใบนะครับพันใบ นะครับ
1,000 ใบนี่
เจอกันบุญบ้านยี่หลาเด้อพี่น้องเด้อวันที่30สิฮอดนี่นะครับ30 ตุลา บุญกฐินใหญ่ไปเอาบุญน้ำกันครับพี่น้อง นะครับแต่ว่าเฮาแลนไกลได้มึง แลนจากชัยภูมิ
จากแถวนี้ละแถว
จาก นี่ละอันเอาแลนจาก
ไงก็หนองเรือนี่แถว
เกษตร บ่
บ่แม่น
เฮาแลนจากนี่แหม่เกษตรสมบูรณ์นี่แหม่ เกษตรสมบูรณ์ไป บ้าน
300 กว่าโลเลย
แมน
ไป
300 กว่าโล ทางมือสี่บุญบู เกือบพุ่นละ
บ่ถึง4หรอก
เกือบสี่พุ่นละ
ใส่เวทีวงสองวงแรก
เกษตรสมบูรณ์ แมนครับวงหนึ่งไปบ่ทัน
ย่างบ่ทันใส่เวที
ใส่วงสองวันที่30นะครับเพราะว่ามันไกลเติบเด้
ไป
ไกลไกลเติบ
มันบ่มีมือเด้ถ้าบ่เอามือนั้นก็บ่มีมือ
แมนบ่คันบ่เอา30ก็ได้มือเลย
บ่มีเลย
บ่ว่างเลย นะครับ อ่ะพ้อกันงานบุญบ้าน นะครับอีหล่าที่30แต่ว่ามื้อแลงไปพ้อกันอยู่ บ้านโนนท่านตำบลชุมแพอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นห่างอยู่นี่27 โลครับพ้อกันมื้อแลงสวัสดีครับบ๊ายบาย